ตอนนี้คุณพ่อมาถึงแล้วพาคุณลูกมาถึงโรง บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้ว เดี๋ยวผมล้างหน้าสักหน่อยแล้วกัน ไม่ฟูบแล้วไม่ฟุบแล้ว โอ้ยผมก็ เป็นโรคคนแก่นอนไม่หลับเลย โอเคอายุก็จะ40แล้ว <laughs> เจอรุ่นน้องศิลปกรรมบอกว่าพี่โน้ตยังไม่แก่เลยเอ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย หรือบอกไอ้เจ้าหญิงเลยคุณแม่ว่าจะกินอะไรวะเนี่ย <laughs> บอกไม่แก่เลย โอเคครับ แก่แล้วเขาแก่แล้วร่างกาย โอเคครับยังไงจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ เดี๋ยวคุณพ่อกินข้าวกับคุณลูกก่อน ตอนนี้เริ่มสอนแล้วครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ครูแถมให้ไป10 นาที เริ่มกัน บ่ายนะ เริ่มกันบ่ายโมงนะครับ โอเค กล้ามเนื้อมือเราแข็งแรงแล้ว เดี๋ยวเรื่องนี้เรากลับไปทำบ้านคุณครู โอเคครับขอบคุณพี่ซีอยากเลยให้นั่งทำงานครับเดี๋ยวมาดูงานกันเราชื่ออะไรนี่ตัวเล็ก
มิ่งค่ะ มอม้าสระอิไม้เอกงองู
โอเคเจ้ามิ่งเดี๋ยวดูงานกัน เดี๋ยวผมสอนโครงสร้างมิ่งกันนะ โอเคเอารวมๆไว้เอาจุดใดจุดหนึ่งเป็นหลักแล้วก็ ครูก็ชอบวาดอย่างเงี้ย อย่างมิ่งแหละวาดชฎา ให้ดูพอดูดีแล้วก็จะมีไฟต่อไปต่อไปแต่ต้องคำนึงนะว่าให้มันใกล้เคียงกับจุดต่อไปด้วยนะ อย่างจอนหูอย่างเงี้ยเราวาดชฎาก่อนใช่ไหม อันนี้เขาเรียกยอดเขาเรียกยอดน้ำเต้าเราวาดยอดน้ำเต้าขนาดนี้ลองวัดดูมาเปรียบเทียบดูดิ ว่ามันขนาดไหนกับจอนหู อ่ะน้ำเต้ากับจอนหูใกล้เคียงกันไหนลองเปรียบเทียบดิ ใกล้เคียงกันไหม ใกล้เคียงกันไหมมิ่ง เราก็เปรียบเทียบกันด้วยรู้จักเปรียบเทียบด้วยพอเปรียบเทียบ ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน แล้วเราอยากจะรู้ความกว้างของชฎาเท่าไหร่เราก็เอายอดน้ำเต้าอ่ะมาเปรียบเทียบ กับตรงนี้มันขนาดนี้ไหม วัดจากอันจริงแล้วก็ไปวัดกับอันที่เราวาดด้วยรู้จักเปรียบเทียบไหม โอเค เราวาดเอาน้ำเต้าเป็นหลักใช่ไหมเราก็เปรียบเทียบไปเรื่อยไปเรื่อยโอเค สู้ๆมิ่ง ไม่ต้องคอยดินสอคุณพ่อละ
เข้าไปนานมาก
โอเคไม่เป็นไรครับคนคงเยอะ รูปไป เส้นเราเหมือนเส้นออกแบบครูไปทำลายเส้นเราหรือเปล่าเนี่ย โอเค ก็สไตล์คนสอนเป็นเส้นอย่างนี้นะเราก็เอาไปผนวกกับ เดี๋ยวกลับบ้านไปก็ไปผนวกกับเป็นเส้นของเราแล้วกัน ครูชอบให้เด็กใช้เส้นอย่างนี้ไงมันสเก็ตเร็วดี มันดูไม่เรียบร้อยใช่ไหมมิ่ง เราก็เก็บได้นี่เราเอาเส้น ไม่ได้กดนะเราเส้นที่เข้มกว่าทำให้มันดูเป็นมวลทำให้มันดูเด่นขึ้นได้นี่ใช่ไหม เห็นไหมมิ่ง คุณพ่อกบมาครับ เนี่ยเห็นไหมเอาเส้นที่อ่อนกว่าเอา มาลูบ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 เห็นไหม มันก็จะทำให้ดูดีขึ้นดูเด่นชัดขึ้นโอเคไหม ลองดู ลูบไปลูบไป ไม่ใช่กดนะมิ่งไม่งั้นลบไม่ออกนะ นี่ดูนี่คือสรุปคือดูนี่ เส้นล่างๆอ่ะมันคือเส้นอย่างนี้ใช่ไหม มันคือเส้นเร็วแบบยู่ยี่ยู่ยี่แต่เราอ่ะทำให้มันสวยได้ดูนะ ค่อยๆลูบไปเห็นไหมเส้นที่เข้มกว่ามันจะมาลบเส้นที่อ่อนกว่า โอเคเนี่ยครูถึงให้เราอ่ะเก็บรูปให้เข้มขึ้นไม่ใช่กดมันจะเป็นมวลมากขึ้นแล้วงานเราจะดูดีขึ้น ตอนนี้เป็นเรื่องโครงสร้าง ทำโครงสร้างให้เสร็จ เดี๋ยวครูจะช่วยอยู่ข้างๆด้วยเดี๋ยวโครงสร้างเสร็จเดี๋ยวเราจะลงเงากัน ยากไปหรือเปล่านี่ <laughs> เดี๋ยวครูหยุดอัดกัน ตอนนี้จะเริ่มให้ลงเงาแล้วครับ ตอนนี้ให้ปรับสองข้างเข้ากันอยู่นะ จอนหู แล้วก็ให้ความรู้เรื่องกนกไป เฮ้ยมิ่งเขียนตรงนี้หน่อยได้ไหม หางไหลหางไหลเนี่ยเขาเรียกหางไหลอันนี้เรียกแข้งสิง แต่จำวิธีทำได้ใช่ไหมมิ่ง ควรตีเป็นช่องนะมันจะได้ความอิ่มตัวของกนก โอเค ลบได้ไหมอย่าครูล่างให้ เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงเงาเลย ลบได้ไหม ลบลายข้างในอ่ะหรือลบหมดเลยก็ได้ ลบเดี๋ยวตรงนี้เราลบเอาเองนะ ให้คร่าวๆไป โอ้ครูก็กลับหัว กนกไปมั่วตัวละ จับให้ครูหน่อยนะ ประมาณนี้พอปรับนะวิ่ง มันไม่มีหูเหรอนะ มีหูนะมีหู มีหู เดี๋ยวครูจะเขียนเป็น มันไม่มีรายละเอียดขนาดนี้อ่ะครูให้คร่าวๆไป งานปั้นไม่มี อ่ะ ประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้ลบได้ไหม คราวนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปฝึกบ้านนะแบบเห็นอะไรก็ได้สูตรไปแล้ว โครงสร้างแบบเร็วๆใช่ไหมวาดโครงสร้างแบบเร็วๆเห็นอะไร ทับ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 ไปเลยแล้วเราก็ใช้เวลาวิธีฟรีเส้นมาให้เป็นรูปร่างโอเคไหม อันนี้เราแค่เรียนรู้เฉยๆจะไม่ให้สวยเดะเลยไม่ได้ให้เราต้องไปอยู่คนเดียว ถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวมีสมาธิงานจะสวยมากเลยอันนี้เหมือนครูบังคับไง เราไม่มีความสุขหรอก แค่รู้วิธีทำก็พอละได้การฟรีเส้นไปคราวนี้ไม่ต้องกลัวอะไรนะวาดได้ตลอดชีวิตละ เห็นอะไรอยากวาดวาดเลย ให้สูตรไปละ อ่ะคราวนี้จะเป็นการ แรงเงาละโอเคไหม ใช้เส้น45 องศาดูนี่ หัวใจหลักของการแรงเงาคือ อย่างทรงกระบอก ตรงไหนมันนูนอ่ะ มันต้องขาวโอเคไหมมันคือจุดที่สูงที่สุดจุดที่สูงที่สุดต้องขาวเพราะมันโดนแสงตลอด โอเคไหม แต่แก้วอ่ะมันนูนตรงกลางมันนูนสุดมันก็ต้องขาวใช่ไหมคะ ตรงไหนที่มันไม่โดนแสงมันก็ต้องลึก เราจะแรงเงาจาก จุดที่ลึกไม่โดนแสง แล้วออกมาจุดที่โดนแสงใช่ไหมแค่นี้ก็นูนแล้วใช่ไหม เจ้ามิ่ง เนี่ยแค่นี้เองหลักก็คือตรงไหนนูนตรงนั้นต้องขาว ตรงไหน อยู่ตามสุดตรงไหนก็ดำแต่ เราเคยเรียนมาแล้วเนี่ยที่แบ่ง เราก็แบ่งระยะน้ำหนักก่อน ตรงนี้ดำที่สุดตรงนี้ปานกลางตรงนี้อ่อนที่สุดค่อยมาขาวที่สุดโอเคไหม แต่การแรงเงาคือแรงเงารวมน้ำหนักเบา หมดเลยอย่าเพิ่งใส่น้ำหนักอะไรแรงเงาตรงที่เป็นเงาให้เบาที่สุดน้ำหนักกลาง แล้วเราก็ค่อยมาไล่น้ำหนักเข้มทีหลังเห็นไหมง่ายไหมมันจะทำให้เราแรงเงา เร็วขึ้น อย่างแขนเนี่ยแรงเงารวมไปก่อนน้ำหนักแรก น้ำหนักแรกเรียกน้ำหนักแรก น้ำหนักแรกไปก่อนคราวนี้เราก็ค่อยใส่ หนักขึ้นหนักขึ้นมันก็เริ่มเป็นมวลขึ้นเริ่มหนักขึ้นแขนเริ่มหนักขึ้นเลยใช่ไหม เริ่มหนักขึ้นไหมคะ เนี่ยแค่นี้เองไม่เห็นจะยุ่งยากเพราะตรงนี้มันโดนแสงมันก็ต้องนูนแค่นี้ก็นูนละ เนี่ยไม่เห็นยากเลย จำไว้เสมอว่าตรงไหนคือช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งก็คือก้อนหนึ่งโอเคไหม ไม่ต้องคิดอะไรมากตรงไหนคือช่องหนึ่งคือก้อนหนึ่งแล้วก็แรงเงาอย่างช่องนี้มันไม่ได้กลมแต่เราก็ มันคือช่องหนึ่งนี่หว่าเราก็แรงเงาให้มันขาว แค่นี้ก็นูนละ เราอยากให้มันลึกขนาดไหนให้มันนูนขนาดเราก็เก็บน้ำหนักไปอย่าคิดมากแค่นี้เองช่องหนึ่งก็ ทำอย่างนี้ช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งนิ้วก็ช่องหนึ่งแต่ละนิ้วก็แต่ละช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่ง แต่อย่าลืมไอ้สองฝั่งเนี่ยมันคือวัตถุเดียวกันต้องแรงเงาให้มันเข้ากันด้วยนะไม่ใช่แรงเงาเบี้ยวอย่างนี้ไอ้อันนึงแรงเงาเบี้ยวไปนู่นไม่ใช่วัตถุเดียวกันเลยฮาเลยนะเจ้ามิ่งโอเคไหมเก็ตใช่ไหมอ่ะ จะเสร็จแล้วจัดการแรงเงา แต่ละช่องแต่อันเนี้ย แรงเงาบางไปให้น้ำหนัก จดโซเด็ก ห้ามแรงเงาน้ำหนักน้อยกว่า3น้ำหนัก ควรมี มิ่งดูนี่ หนักที่สุด ลึกที่สุดแล้วก็น้ำหนักกลางแล้วก็ขาวที่สุดเนี่ยแค่3น้ำหนักหลักๆลึกที่สุดน้ำหนักกลางแล้วก็ขาวที่สุดโอเคไหมนี่คือน้ำหนักหลักๆแต่ดูมือเรา เส้นเราทำได้เป็นร้อยเป็นพันน้ำหนักอยู่ที่มือเราแม้แต่ขาวมือเรายังทำได้เลย ยิ่งทำน้ำหนักมากเท่าไหร่งานเราก็จะยิ่งหลุดมากขนาดนั้นโอเคไหมแต่ แรงเงาห้ามน้อยกว่า3น้ำหนักนะมิ่ง อ่ะสู้ๆ ครูคอยดูแรงเงาอยู่ ไม่ต้องคิดมากเจอช่องไหนชอบช่องไหนแรงเงาช่องนั้นเลย แค่นี้เองเหมือนต่อจิ๊กซอว์ไป แค่นี้งานก็เสร็จแล้ว น้ำหนักห้ามน้อยกว่ากี่น้ำหนักมิ่ง โอเคเยี่ยมได้สูตรอีกแล้ว ครูหยุดอ่านกัน สู้ๆว่างานคงสวยนะแต่มิ่งทำน้ำหนักให้ถึงนะ ต้องเข้าใจน้ำหนักถึงด้วยนะ ลึกก็ลึกที่สุดเนี่ย นี่มิ่งดู มือ เห็นไหมจุดที่เป็นตรงแยกอย่างเงี้ยมันจะควรที่จะลึกที่สุด เพราะว่าแสงไม่สามารถเข้าไปได้ตรงไหนที่เป็นข้อแยกสามเหลี่ยมอ่ะจะลึกที่สุดโอเคลึกหน่อยนึงเลยเนี่ย มันจะทำให้งานเราเป็นมวลตรงไหนเป็นข้อแยกกันอะไรเนี่ยอย่างข้อมือเนี้ยแยกกันเนี่ยมันทำให้เป็นมวลเนี่ย เป็นข้อแยกกันตรงไหนที่เป็นข้อทับกันอยู่ให้ลึกหน่อยนึงมันจะทำให้งานเราหนักขึ้นด้วยเป็นมวลขึ้นด้วย แรงเงาไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเน้นลึกทีหลังก็ได้ แรงเงาน้ำหนักแรกไป ครูหยุดอัดละ คอยดูงานเสร็จละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมั้งหลักๆแต่ไปเดี๋ยวอาจจะได้สูตรอีกนะ เดี๋ยวแรงเงาก่อนเดี๋ยวมีเรื่อง reflect อีก บางครั้งแรงเงาก็ไม่ได้ดำเสมอไปนะ ต้องมีขาวที่สุดด้วยเหมือนกันนะเงาอาจจะขาวที่สุดด้วยนะ จุดที่เป็นวัตถุอาจจะเหมือนกับอากาศก็มีนะ เดี๋ยวค่อยบอก เนี่ยตอนนี้ใส่น้ำเต้าเลยครับเมื่อกี้คุยกับเจ้ามิ่งไง บอกโอ้โหสอนเด็กเล็กเนี่ยแม่งกว่าจะอธิบาย ทำได้นี่เล่นเป็นวันเลยอันนี้สอนเด็กม.5 ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยยักษ์จะเสร็จแล้วครับ เด็กๆโตกล้ามเนื้อมือเขาแข็งแรงด้วยแหละแล้วก็เขาเข้าใจง่ายด้วยล่ะ โอเคครับ มิ่งแต่มิ่งชอบลืมน้ำหนักที่ลึกที่สุดนะ งานเราก็เลยเบอร์ฮะ งานเราเบอร์ไป เนี่ยมันเหมือนขาดน้ำหนัก เขาเรียกว่าน้ำหนักให้มันถึงอ่ะ น้ำหนักเราไม่ถึงอ่ะน้ำหนักเรามันจมอยู่อ่ะภาพมันจมอยู่ คำนึงถึงคำนี้ด้วยน้ำหนักให้มันถึงอ่ะ โอเคครับ ตอนนี้เหลืออีก10 กว่านาทีก็จะครบชั่วโมงแล้วยักษ์จะเสร็จแล้ว <laughs> วันนี้ โอเคครับผมหยุดอัดแล้ว โอเคครับ ดีใจสอนเด็กโต <laughs> สอนเด็กเล็กเนี่ย เด็กเล็กมาเรียนเป็นชั่วโมงได้หน่อยเดียวเด็ก
แล้วเหงา
ครับเนี่ยครับ พระ ราหูมงคลผมใน Lazada Shopee ครับ ให้ต้นแบบเลย สวยมากแล้ว คุณพ่อมานั่งด้วย <laughs> คุณพ่อมิ่งครับ ติดต่อเรื่องเรียนให้มิ่งมา ขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีครับ เดี๋ยว งานจะเสร็จแล้ว ผมก็คราวนี้คอยมิ่งรายเงาเสร็จเดี๋ยววันหลัง ถ้าเกิดวันหลังมิ่งมามีให้เลือกนะจะต่อยอดสีหรือจะปั้น ให้เลือกเอานะถ้าเกิดจะมาเรียนนะ หรือวันนี้ <laughs> รู้สึกไม่โอเคก็วันสุดท้ายก็ได้ครับผมไม่ซีเรียสนะผมแค่วันนี้ให้ลองงาน
มันจะมี ช่วงนี้หยุด
ครับ
4 วันน่ะ เดี๋ยวพ่ออาจจะมาส่งน้องมาส่งมิ่งต่อ
ครับ
เดี๋ยวไปให้เขา
เขาหยุดอะไร4 วันเหรอครับ
ขัดมงคล
อ๋อใช่ผมไม่รู้เรื่องนะตั้งแต่ติดเมาอยู่ครับคุณพ่อขอโทษครับ ขอบคุณพี่ไปใหญ่ลพบุรีครับ เห็น เด็กวาดอย่างนี้ก็ชื่นใจ แต่สอนเด็กเล็กนี่ผม <laughs> ทั้งวันเลยกว่าจะทำได้สอนเด็กโตแป๊บเดียวนะโอเคครับ ผมก็ไม่เก่งนะมีอะไรก็บอกไป <laughs> อาจจะตัวเพี้ยนเนี่ยครับ โอเคครับหยุดอัดแล้วครับจะเป็นไง นี้มิ่งวาดเสร็จแล้ว โอเคจะปล่อยกลับบ้านแล้วครับโอ้โหเก่งมากเลยกูขอถ่ายได้ไหม โอเคครับ นี่ยักษ์ก็ให้เขาอยู่คนเดียวผมว่าน่าจะสวยกว่านี้เขาได้เทคนิคไป เทคนิคต่อวัตถุ แต่เขาไม่เคยรู้เรื่องวาดแรงเงาเลย เดี๋ยวผมไปทำกันบ้านนะมิ่งอันเนี้ย แรงเงาทรงกระบอกสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย โอเคครับ ดูกลับหัวแล้วดูดิ <laughs> พอดูตรงนี่อ๋อผมพลาดเองครับผมดูกลับหัวเอง โอเคแต่ได้เทคนิคไป โอเคครับ
คือตรงไม่เท่ากันใช่ไหม
มิ่งลองกลับไปทำอันนี้นะแล้วก็เอาสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมต่อให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันยังไงโอเคยังไงคุณพ่อติดต่อมาแล้วกันนะครับ
ลายมีลาย
ครับผมยังไงให้ดู ขอโทษดีครับผมดูกลับหัวเองไง ไม่งั้นแก้ให้ละโอ้โห นี่นะการวาดรูปกลับหัวแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละแต่ตรงแรงเงาดีเลยครับ โอเคครับมิ่ง
ครั้งแรกก็นั่นแล้ว
ครับผมเดี๋ยวลองกลับไปอาจรู้เอาเทคนิคนี้เอาสูตรไปทำนะ โอเคครับ อันนี้เอาสูตรไปขอบคุณบิ๊กซีอยากรู้เรียนให้นั่งสอนพิเศษครับ โอเคครับ ครูโทษทีนะ ครูดูกับหัวเองขอบคุณบิ๊กซีอยากรู้ให้นั่งสอนพิเศษครับ
เขาไม่ว่าใช่ไหม
ไม่อ๋อครับผมเดี๋ยวผมไปแล้วครับอันนี้ก็ ตีไปชั่วโมงครึ่งครับคุณพ่อครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วไปเขียนทีดีต่อ สวัสดีครับ <laughs> รู้ไหมวันนี้ผมพลาดตรงไหนคุณลุงสวัสดีครับ ผมสอนแล้วดูงานกลับหัว พอพลิกยักษ์เจ้ามิ่งกลับมาไม่ตลกเลยโอ้ เราก็นึกว่า ตัวเล็กน้องเขาวาดสวยแล้วตัวเล็กวาดสวยแล้ว นี่มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งวาดรูปแล้วดูกลับหัวเนี่ยมัน <laughs> ดูด้านข้างดูกลับหัวมันดูดีแต่พอมาดูตรงโอ้ แล้วก็แต่มิ่งก็ได้สูตรไปก็ลองกลับไปทำดูเองอันนี้ก็ เอาสูตรไปทำ <laughs> ดูกับหัวว่าพอได้แล้ว เดี๋ยวข้างหลังถ้าเกิดมานี่ต้องเดินไปอ้อมด้านหลังแล้วไม่ดูเนื้อหรือพลิกสมุดมาเองอะ โอเคครับ งั้นผมขอตัวกลับแล้วครับ ผมขอไปเขียนที่ดีผมบ้างแล้วครับ โอเคครับ ว่าจะใช้ตังค์100 บาทใครสักหน่อย นี่เริ่มปลดหนี้แล้วครับโอเคครับ ผมก็ ถือว่าบอกเอ้ยมิ่งชอบไหมชอบงานไหม จะมิ่งกันเลยไม่บอกไม่เฮฮาอะไรอ๋อ เราดูกับหัวนี่หว่า โอเคครับ แต่ก็ให้วาดยากๆไปเลยแล้วก็ให้รู้จักแรงเงาไว้ก็ดีนะก็บอกสูตรไปได้ ถ้าเกิดไปทำไล่น้ำหนักจากเข้มไปอ่อน แล้วก็เลขาคณิตแรงเงาเลขาคณิตทรงกระบอกอะไรมันก็ กลับไปทำเป็นการบ้านดีกว่ามั้ง แรงเงายากๆไปเลยดีกว่าอย่างยักษ์อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันจะได้โครงสร้างได้อะไรไปด้วย ผม <laughs> ดูกลับหัว พลิกกลับมานึกว่าสวยเอายักษ์ตลกเลย โอ้โทษเจ้ามิ่งนะโอเคครับผมหยุดแล้วผมกลับแล้ว เดี๋ยวไปใช้หนี้เขาสักหน่อยครับไปแล้ว ลูกศิษย์จะมาบ่ายหรือเที่ยง นัดไว้เป็นบ่ายๆเที่ยงๆนะ ไว้กับคุณพ่อไว้ โอเคครับผมนั่งประกอบพระคอยเลยดีกว่าแบตมีอยู่แค่นี้ <laughs> เอาแบงค์ลืมไว้บ้านแม่แห้งเหล้าจัดโอ้ยเมื่อวานขี่รถกลับจะตายแดดก็ร้อนโอ้โห แสบเนื้อแสบตัวไปหมดเลยโดนแดดขับรถโอ้ยไม่ขับละ ขับไม่เกี่ยวได้ผมได้แผลไปอีกแล้ว จอดอยู่ดีอยู่ดีเมาล้มทั้งนั้นจอดล้ม หงายหลังล้มไปทั้งนั้นโอ้ เขียวได้แผลทุกทีเลย โอเคครับเดี๋ยวมีตังค์ว่าจะซ่อมมันให้สวยๆกลับมาเหมือนเดิมมั้ยเนี่ย โอเคครับคุณพ่อโทรมาแล้วเดี๋ยวผมไม่นี่ก่อนนะหยุดอัดก่อน คุณพ่อโทรมากำลังเปิดพระเลย โอเคมาประกอบพระกันดีกว่าเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง คุณพ่อมายังไงไม่ต้องขับรถรีบครับเป็นห่วงคุณพ่อคุณลูกคุณแม่ครับ ยังไงคอยได้ครับ <laughs> ป้าครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวผมนั่งประกอบพระก่อนดีไม่ดีเย็นนี้ไปปิ้นเลย ผมหยุดเหล้าเบียร์แล้วผมคอยเงินเข้านะ ก็พยายามทำงานเก็บเงินใช้หนี้คนทั้งลพบุรีดีกว่า เมื่อวานก็หยุดเหล้าให้ลูกศิษย์ เพราะวันนี้ต้องสอนนะผมไม่อยากเมาสอน ก็ดีหยุดก็ดีรู้สึกสภาพ <laughs> สภาพดีเลย นอนแห้งทั้งวันเลย หยุดดีกว่าใช้หนี้ให้หมดเดี๋ยวเป็นหนี้ทั้งเมือง โอเคครับ ไงมาดูงานต้นแบบจิวเวลรี่ได้นะครับหรือสั่งไม่ใช่ต้นแบบจิวเวลรี่ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ จะหล่อเป็น เตาก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณอาธงชัยรับพระพรหมไปผมซื้อเตาได้เลยนะเนี่ย แต่ยังไม่ซื้อดีกว่าผมยอมหมดหนี้ดีกว่าแล้วก็ค่อยๆเก็บไปเดี๋ยวก็ได้ เตาหลอมทองโอเคครับจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวหมดครึ่งชั่วโมงไม่ได้เชื่อมพระอีก โอ้โหพระไปไหนเนี่ย เหรียญพระผมโอเคครับผมขอบคุณพี่เสียเลให้นั่งสอนหนังสือให้นั่งทำงานครับ คุณยายเที่ยวที่หอ เลิกหยุดได้แล้ว <laughs> บอกแล้วให้เลิกนี่เต็มเลย <laughs> เราคุณยายหัวเราะแล้วโอเคครับ กินแล้วก็ชอบเพี้ยนด้วยเนาะโอเคทำงานแล้วครับ ตอนนี้ผมเชื่อมเหรียญแล้ว ตอนนี้ผมกำลังเชื่อมเหรียญ พระกับเหรียญแยกกันอยู่ <laughs> ผมกำลังเอาพระใส่เข้าไปโอเคอย่ามาดูงานกัน โอเคครับ เดี๋ยวไปดู เหรียญพระราหูกัน ว่าผมจะปรับ ให้พระไอ้นี่เลยนะ ก็ออฟเข้าไปหน่อยโอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกันครับ ตัวเล็กใกล้จะมาแล้ว เขาอยู่เขาคุณพี่เตียบุรีครับ เชื่อมพระหน่อยครับ ผมเปิดมืดๆหน่อยเพราะว่า แบตมีหน่อยเดียวครับ เอาแบงค์หรือไว้ เอาแบงค์หรือไว้บ้านแม่ครับ ตอนนี้ผมประกอบฐานเข้าไปด้วย ทำให้พระเล็กลงก็ใส่ฐานเข้าไป ก็ดูอลังการขึ้นอาจจะใส่กระหนกตรงนี้ไปหรืออาจจะเขียนใหม่เลย โอ้ เป็นกันให้มันเลย โอเคผมไม่ไหวแล้วผมตาผมจะหลับรวมพลังไว้สอนเด็กดีกว่า โอเคครับแล้ว อันนี้ผมเปิดจอให้สว่างขึ้นนะ ทีแรกจอดำกว่านี้เดี๋ยวคอมมันก็คงดับแล้วผมไอ้นี่ดีกว่า หยุดทำก่อนดีกว่าแต่พอได้แนวทางใส่ถาดไปก็ได้เห็นแนวทาง สวยขึ้นหรืออาจจะปล่อยนี่เอาไว้ลงยาสีเพื่อมันเด่นนะเพื่อให้พาร์ทเด่น เพราะว่า เหรียญเล็กมากเลย แล้วโหละเอียดยิบอย่างนี้เล็กไปอีกดูไม่ออกอีก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานกันครับ แต่ลายแข็งแรงอยู่นะ แข็งแรงกว่าลายดอกไม้ที่เป็นเส้นมันเก่า อันนี้เป็นลายตันๆขึ้นเลย โอเคครับเดี๋ยวผมมาแต่งฐานอีกดีกว่า ขอหยุดการ ปั้นทีดีก่อนนะตาผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวค่อยสอนหนังสือเด็กดีกว่า ผมว่าไม่รู้เป็นไรดีโรคนอนไม่หลับโอเคครับขอหยุดงานของคุณวิทยารีให้นักทำงานครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกันคืนนี้อาจจะปริ้นเลยครับเดี๋ยวมาดูงานทีดีกัน นอนไม่ไหวแล้วครับ ขอนอนกันครับ ขัดล้างว่าผมแต่ง่วงนอนตอนมือไม่ไหว ไม่รู้เมื่อคืนนอนไม่หลับอ่ะ โอเคครับนอนแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนสู้ๆนะเจ้ามิ่ง ถ้าพอใจก็เรียนกันต่อไปนะ ครั้งหน้ามา ถึงวาดไม่ดีแต่ได้สูตรไป และอย่าลืมสูตร สูตรจะไปต่อยอดกับงานหน้า ต่อยอดกับงานปั้นกับงานลงสี ใช้สูตรเดียวกัน หลักสูตรเพี้ยนครูโน้ต นะครับ ขอบคุณคุณพ่อที่ให้งานสอนพิเศษคุณลูกครับ หลับแล้วครับไม่ไหวละ ว่าจะมาถึงหลับเลย ไม่จะอาบน้ำเมื่อไหร่ร้อนร้อน นอนสักตื่น ค่อยว่ากันงานทีดี วันนี้ได้ใช้หนี้หมดไปแล้วหนึ่งหนี้ ขอบคุณเจ้ามิ่งครับที่ทำให้ปลดหนี้ครับ หยุดกินหยุดดื่มแล้วไล่ใช้หนี้หมดแล้วครับ สู้ๆตัวเล็กต้นกล้าศิลปะน้อย นอนแล้ว